คนรอไปทำงาน ทักมาที่นั่นเลย
ใคร อ้าว เรามาทำการตัดนะจ๊ะ
หนึ่งสอง
ว้า สวย ลองกินนะเบียร์ไปปรับมุมแคบไม่ได้
หนึ่งสอง
ฮึบ เออ
ทำคนนี้หน่อย หนึ่งสอง
ฮึบ สวยงาม ฮึบ เลิศ
ตรงนี้มีเสียน้ำหนัก
มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเคาะก่อนนะจ๊ะ ยังแป๊กๆอยู่เลย
นี่ลูกเสียงมัน
เอา อันนี้ได้
นี่ตุ้มให้หน่อย
โอ้โห
เย่ตะเปีย มันมีท็อปเลยตัวนั้นน่ะ หรือเปล่า
บนสุดนะ แต่เก่า มุกไง
ไป หนึ่งสอง
อุ้ย
ผมเอาเลยเนาะ